สบายดีพี่น้องว่าทุกคนทุกคนเนาะสบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย หุบหอบมาแล้ว หุบหอบมาเมื่อนี้มาอยู่บ้านนนหังเนาะมาบ้านนนหังไม่ได้มาแต่หึงเลย ไม่ได้มาเดือนหนึ่งพอดีเลยเนาะ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็ไม่ได้มาเลยโอ้มันบอกว่า
แม่น
บ่ว่างแล้วก็บ่ได้มา
ประมาณเดือนหนึ่ง
<laughs> ที่ที่มาเนี่ยเขาเขาเบิดแล้วมาสีเขา <laughs> มาสีเขา โอ้จะเป็นแห้งแล้งแท้นี่ เอามากระทันปีนมันบ่ได้เป็นบ่
บ่บ่บ่มันสิตายเลยเหรอวะ
เอา แม่ได้เนาะเกิดมาก็เห็น บ่ได้กินนมลืมขวดนมโอ้ยเห็นหน้าหยงหน้าหยอง
เฮ็ดได้ค่ะ
<coughs> อดเอา
จักมันอยู่ในสายยันยันทิ่มแล้ว
สั้นละยากระดูดนะ มันบ่ดูด
ของแรงมันจะ
ถ้าเห็นขวดนมมันก็ห้วยอีกจับปรับแล้วเลยนี่มันมันบ่ได้กินนมเลยมื้อนี้
มันซื้อเอา ที่เห็นหน้าให้มันเป็นหน้าหยุ่งเงิน
ยามันเลย ซื้อจุกซื้อนมบัดซื้อมาผิดคิดว่ามันเป็นอันนั้นพี่น้อง อาม่าเพิ่นบ่ดูดซ้ำ
เป็นอาชีพเพิ่นบ่ดูดแล้ว
เพิ่นบ่ดูดมันเป็นหลอด มันเป็นหลอดผมกลัวมันแห้ง
บ่เคยดูดมันคือหัวนม ซื้อหัวมันมาใส่บ่ได้บ่
เอาขึ้นมาบุ๊ก
บ่บ่อันนี้
กูแดงๆเอาออกมาดู
ฮะ
บุ๊กสบายดีดูบุ๊ก
บ่
สบายดีดูฮะ
ปลา
บ่เห็นบ่เห็นแต่เฮิงเลยจนเขียวเลยเนาะ
เออ
บ่ได้เว้า
สบายดีก่อนเร็ว
ทอดทอดขึ้นว่านคืนนี่
แม่หาคนละสีเลยกับบักลูกฮะ มันใหญ่ช่ำนี้
สบายดีก่อนจังอยากได้ใส่เกิบ
อีร้อยขาวแล้วเนาะ
ได้ดีแล้ว
ยาเขาทานแล้วว่าไม่
สบายดีเลยไหมลูก
อ้าวไม่อยากลงเลย
เบิด ฮะ บ่ได้ขาวเถอะ
โอ้ยมันแห้งหยัดบ่ได้
บ่
เพียวขึ้น
ไก่บอกแต่ไก่ไก่ซื่อ
เออ
คนในป้าหามัน
เทออก
มันเด็ก
เทใส่เตียง เทใส่เตียง
อืม
เอา
ไปเบิ่ง
ใส่บุดูใส่ได้บ่ใส่บ่ได้แล้วเอา บ้าเกิบกับตีน
เอาเลยแรกคนละ
บุก บ่ได้อาบน้ำจากบุกเลยจากบุกเหรอ
โอ้ยจอดขึ้น
บ่ได้ตูนะ
อ่าน
บ่ได้อาบน้ำจากมือเลย
เจ้าจะว่าบ่อันนั้นอะไร
เอามาให้อีตายอันนี้นะ โหมันใส่ได้หรือบ่ ใส่บ่ได้ใช่บ่ เอา
โอ
ใส่บ่ได้ติป้าเกิดมางามๆใส่บ่ได้
้
เกิดบางงามมึงน่าซื้อเกิดนักเรียนเกิด
เลือกให้แม่เริ่มเกือบวิลาดบ่รู้เกิดไป
นี่นั่น
ผู้หญิงจ้ะ
ไอ้เนี่ยพวกกูให้กูใส่เกือบแดงๆนะ ชกอะไรดีตีตีตี
อันนี้ได้ใส่ได้บ่บุก
เฮ้
นี่
โอ้ยบุกมันก็แล้วแหล้ว
ได้
เลือกเอาอยากได้คู่ใดเลือกเอา
ใส่ไปโรงเรียน
ใส่ไปโรงเรียน อันนี้เกือบพอไป เอาโลด นี่ก็ได้
เด้นี่
เจ้าตัวนี้
บุก
เบิ่งสิเลือกให้บุก
เด้นี่ เตะบาน
นี่เตะบ้านนะนี่ อุ้ย
นี่
อันนั้นก็ของผู้ชาย
เอานี่เห็นป่ะ
อะไรกับผู้ชาย
นี่เดิม
ใส่มึงดูบุ๊ก
เอามาเบิ่งลูกผู้ชายเบิ่ง
เนี่ย
ใส่มึงดูเออ
พวกนี้ใส่ตัวนี้มึงเนี่ยคือ
ใส่เองจะเลย
เทพชลี
ใส่คู่มันเลยนี่ ใส่เบิ่งเด้อต้องกันเด้อ
ให้โทรมาอีกแหละ
โอ้
ใช่ยังดี
ย
ธุรกิจใหญ่
มัน
ใช่โทรมาไอ้สิ
ได้ต้องมัน
ใส่ได้บ่เริ่ม
เออ
มันมัน
ใส่ว่ากูเห็นอยู่คู่หนึ่งในในถุงเสื้อผ้านะเอามาเบิ่งดูเทออกมาดูเสื้อผ้านะ
ตีนเฮา ได้เลยเกิน
ไผใส่ได้เอาไปใส่
เรามาตีนเฮา
มาดิ
เออ
เริ่ม
เออเว้ย
เออเดี๋ยวขอมึง
จะยังไงจับปรับแล้ว
เดี๋ยวเห็น
แล้วมันล้มเขาอยู่บ้านนี่นะ
โอ้ยเอาเกิบนี่บ้ามาให้ใส่นี่เออ
ว่ามันโต
เด็ก
อันนี้นะอันนี้อันนี้นักใส่ไปโรงเรียน
บ่บ่อันนี้ยังล้มหรือบ่
ตีนเฮา ตีนเฮา
เออเออ
ยังล้ม
บ่เขา
ตีนมันก็ใหญ่ไปหน่อยติเริ่ม
ตีนมันใหญ่ปานนี้ ใหญ่ปานนี้
ว้าว
ดีแหละ
นั่นสบายดี
หาบ่ลมตีน
ขนาดตัวนี้ยังบลมตีนเลย
ฮะเด้ขู่มันฮะ ฮะ
ก็สิใส่
อ่านอันนั้นก็เพิ่นอันนี้ก็อยากได้
มันน้อยไป
โอ้ยลืมตีเต้
อยากได้อยากได้คนละกิ่งบาน
อ้า ตีนก็เป็น
มันใหญ่
เอาคนละกิ่ง
มามามาก็ใส่ใส่ตัวน้อยก็ใส่ใส่ตัวนี้
ตายแหละ ได้ได้คนละกิ่ง
ใช้ได้บ่เริ่ม
เอามาลง
บ่ลมอันนี้นะ
พี่ตัวนี้มันมันน้อย
บอกว่า
ตัวนี้ฮะมันยังบลมค่ะ พอดีบลม
มัน เป็น
เอา
มันเป็นเกือบโชค
มึงใส่ใหม่ดูบุ๊ก
ไอ้พวกเราเนี่ย
จับทางนี้คืนจับทางหน้า เยื่องคืน
ยอม
เออโว้ยของนี้มันใส่บุเป็น
ไปให้ลูกเสี่ยวมึงแล้วสิจะสิใส่ได้
พอดี
ใส่ได้อีดอกอีตายคุณใหญ่เนาะ คุณน้อย
ใส่ได้บ่เริ่ม
พอดีหักเลย
ไม่ได้
นี่
โอ้เกิบตัวนั้นมันดีเด้อตัวนั้น
อันตัวนี้นะมันน้อยตัวนี้นะ
กูบ่เชื่อแต่ว่ามันน้อยนะ
อันนี้
มันจะเตะเป็นญี่ปุ่นไทย
อา
ไทยคือ
เจ้าคือผู้แก่อื้อสานี่
คือบัง
แกอันนี้มันบ่แก่
คือบังเลิมใส่ เออแพ้อยู่แล้ว
มากมากมันจะอาย มากมากออกอะ แล้วก็เอาใส่มันยังลง
เอาใส่บ่ลูก บักเริ่มใส่บ่ได้ใส่บ่ลูก เออ
ใส่บ่ได้
บ่ลง
เกิบนักเรียนได้อฮะ
ลงได้
เอ้ย
เอา
เออ
ดึงขึ้น
แก่คือเก่าแล้วมันบ่ลงมันคาสนอง
เออหมดแล้ว
อ้าวโตโลแก้ชายมันเฮ้ย
ทำตัวนี้ได้
อืมตัวนั้นแหละเริ่มพอดีเนี่ย
บุ๊ก บุ๊ก
เอา
พอดี
บุ๊ก
เออเอา
ถามดูอันไปนำพะลุงดูอยู่ในวัดนะบอก ถามหลัง
เปล่าก่อน
เอาเห็ดแต่แก้ผู้ชาย
เริ่มยังหลงเฮา
ท้องบ่ได้บังคับลุงนะ
ลุงคิดดีนู้
ไปเลย
เห็นอยู่หูน้อย
นี่ก็ขอบคุณนี้
มันนั่นเดียว มันคือว้าวเลยลุงนะ
ผู้ชายก็ใส่ได้นะผู้ชายก็ใส่ได้
จะ
ใช่จะใช้ได้นะใช้เตะต่อเตะบาน
โค
เอาบุกอันนี้นะใส่บ่ได้ใช่บ่บุก
ได้
อันนี้นะ
ใส่แล้วมึงดูบุ๊กใส่ได้ปะ
ใส่บังดูบุก
ดูได้
นี่นี่นี่สีดำนี่
ตัวสีดำนี่ ใส่พอตัวใส่ให้มึงดูมันจะติดตาราง
เอามันมันไปใส่ของมันใส่
คันบักอัน หำลุงใส่ได้ให้บักหำลุงแล้ว โอ้ยใส่ให้ถึกแน่
เออ เรื่องนี้เออ
โอ้
ป้า
คนไม่ใช่ว่า
ตู
ชั่วตาย
ใส่ได้ไปเลยมึงนะใส่แค่เกียนั่งเลย
ได้คุณ
ได้แดงเข้าไป
เอาเอา
อันนี้
ทางหน้า
เพื่อนเขาสั่งมันถังเขาไปหาวัวเขาใส่ถุงกระสอบมันถังไล่
พอดี
เอาเลือกเอาอีกเริ่มคูนะ
สีขาว
ดี มันบลมมันหักสมอง ห่านห่านชอบเขายังบ่ได้แล้ว
ก็เลยยืมรถขี่น้ำยาปรับขนม
เห็นบ่
อันนี้กับตัวนี้เนาะ
อืมบ่จักหอมจักเหิม
อันนี้ไม่ถูก
เอาเลยดี
สี่
เจ็ดแลบ
ใส่ได้อยู่นะ
อันนี้นะ
อ่ะ
เลือกแล้ว
ใส่ที่ผู
มันต้องที่ใส่ได้จ่อยหรือตู้เนี่ยนี่แต่ข้าไปปาดมานี่
ตุย
ยศ
ไปปาดมายังตู้อยู่
ตอนนะคือว่าจ่อยตอนนั้นอันกะลำนะตอนใหม่ๆนะ
เอา แต่มันลง เรื่องนี้มันกินบ่
ขึ้นอีกแล้ว
มันขึ้นเลย
ใส่ได้
ใส่ก็ได้แขนมันยมแห้งตัดออกเนาะ
โอ้ยดึงขึ้นมัน
เฮ้ยยา
สียมเลย
ก็วิ
มาชีวิตยัง
อืม ฮะ ตรงนี้ตรงนี้
ได้ในโฉมตัวนี้มันมันมันขาดไปแล้วนั่น
ถือใจคักบัด
อืม โอ้
<laughs> ผ้าผ้าอย่างนี้
ได้แล้วบัดนี้ ใครก็บ่จับ
เออจับบ่กันใหญ่กูนุ่งได้บ่เฮ็ดกูหลวนอยู่เนาะ
งามคักบัดนี้เริ่มเอ้ย
มีถุงเอาไปถุงใส่เงินอีกเริ่มขายอันสลี
เอ้ย อีแม่ได้เลยค่ะ
ไปเพียงเราเถิงเอาโลแลโต
กินข้อเสือนุ่งนะว่า
เขาจะบ่มีโอ้ยบ่มีบัดนั้นเอาให้โลด
ก็ไปสักซะก่อนมาเลย
โอ้ย
ได้ก็เอาให้พระเจ้า สินก็ได้ซองพื้นบ่สินเก่าให้
แม่ใหญ่ได้ตัวหนึ่ง
ได้เสือตัวนี้โอ้ย
แต่ก่อนคิดว่า
คักเลย
มันเย็นอีกได้หันเนาะ มันเย็นบ่ได้ฮ้อนได้
ไปหนึ่งไป
บุกได้จะคู่บุก
เพื่อนบุญเพื่อนดองกันว่า
ได้จะคู่
คักนะนี่
เออ
ได้คู่เดียว สองคู่
เชื่อแม่ว่าช้ำเฮ้ย
อันนี้ว้าวบ่ตัวนี้นะ
แม่ก็
เกิดเอาเฮียนหนังนี่ว้าวเนี่ย
นี่เด้บ่เอาบ่เฮ้ย
โอ
พระเจ้ามาหาข้อข่าว
้ย บ่ได้สนใจน้ำไผอีก <laughs> มาเล่นอยู่ผู้เดียวอีก หาม ลงเอ้ยอยู่ที่มันหนาวลงแล้ว บ่สนใจไผเลยเฮือนไก่วัดเด้อพี่น้องเฮือนติดวัด ติดวัดเลย มีผู้น้อยใช่
มาได้ซ้ำซะบ่
บ่ได้ แต่ติดค่ะ
อันนั้นเขาปูบ่น่ะสิเป็นสอบเป็นสอบ
เขาปลูก เขาไปลงเทแล้วสอบหนึ่งฉันสิเอากระปุกไปใส่ฝุ่น บาทนึงค่ะที่เอาก็เอาแบบนี้แล้วเขาปุ่น เอาบ่ อยากได้เขาปุ่น อยากได้ก็บ่มีอีกอะบ่มีเลือก
สิเอาเข้าไปสีบ้านพี่น้องเอ้ย ขาโคตรเอาเด้อขาเด้อ หัวขาหัวขี้
เราจะไปซื้อปูมาให้มัน เอาเงินซื้อปูซื้อขนม น้ำ กระถู
อยากเล่นนี่
อืม ถ่ายแต่นะยันหอดกินเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ตำ ตำรวมตำตีน
ทำกิน
ตำตีนสาวพันกีบ
ไป ไปตาม
หึ
อ่าขึ้นไปกิน
เอาขอบริยา
เอาคือว่านั่นน่ะ
อืมขอบริยา พัน
ห่างกันมาปลาลง
มาลงมือแล้ว
ลุกมา
บ่กินบะบุก
ตำตีนตีนตำนู่น
ไม่ใช่ใช่ไหมใหญ่นะ
ตีนตำ
เฮ้อบ่ได้เผ็ดเลย
เฮ้ยสำหรับเจ้าบุเพชรหรอก
ไอเห็ดสมนะ
พวกนี้แหละเอามา
เฮ็ดโอ้ย
ลูกละ
อ้าวนั่นแหละอื้อเถาลมไม่ไหว เออแล้วก็ล่มลงแล้วนะ
มันเห็ดให้เบิ่งบ่จัก
มันบางมาขวได้ขวก็ขวมัน
ว้า
ตักเลยแล้วชมชม
โอ้กินบนลูกบิ๊กดิ
ชมแล้วมันนั่นเห็ดลายมือแล้วมันชม
ส้มยังก่อน
สมปลาสมปลา
ป้านั่น บ่จักนะ ป้ากินหึงเลย
ส้มแห้งเนาะ
อืม
สมแห้งอ่ะ
โอ้ยอันนี้กินบ่ได้ดอกกระเพาะ
ได้เหรอ
กินแล้วก็ขึ้นแล้วแล้ว ผสมขนาดกินก็ต้องผสมเลยจึงกินได้ ไม่ใหญ่ไม่ได้ไม่ใหญ่
เอออยู่สิ
ถึงเฮือนเราขึ้นไปที่เสือ
หืม
ป้อนแล้วเขา
อืม
มันหยัง
น้ำแข็งของไผ่
ตำตีน
บุก ของไผ่บุก
ก็เริ่ม
ปักเริ่ม
ได้แล้ว แค่อื้อเลย
นี่ตำตีนมันก็สุดยอด
ขึ้นพ้น
นี่ติ๊บเขาเนี่ยก็เปิดกินเลย อืม
แม่สิแก้หนังเคี้ยวไปเบิ่ง โอ้หนังเคี้ยวได้แบบ
มึงมากินมันนะ
อืมใครๆมาเลย
อ่ะ
เดี๋ยว
แง่พอดีแต่งคู่กับแต่งข้างหน้า
ต้องเนื้อเขา
แต้มทางใดก็ได้แล้ววะเนาะ
ว่าบ่เห็นแต่ขายกี่ตำ
แต่งข้างล่างแล้วก็แต่งคู่
เอ้ยมี ให้ตัง <laughs> บ่เผ็ดเลยเนาะ
แบบนี้ แบบนี้เขาเริ่มชื่อๆนะ
มันจำก็มามันแสบกว่าแสบมึงไปแสบกว่าแสบเลย
<laughs>
อ้ายซื้อมือนะแซ่บได้แซ่บ
เราคือเห็ดบ่เผ็ดอันนี้
มันได้แต่รามสั่งฮะ
ไป
โอเคพี่น้อง
บ่เผ็ดซั่นบ่
อืม บ่เผ็ด
บ่งเอามาเนาะ
บ่ได้บ่วงมา
มันจางบ่ซั่นบ่คือว่าเผ็ด
โซ อำลาพระจากพี่น้องเอ้ย
เห็นมาลายปีที่เขาก็จงไว้ให้พ่อแม่ตลอด
ซีนใส่บ่บ่ มีหยังวะ
ไปพุ่ง
มีแต่เคียงอะไรไว้ให้ล่าง
อืม
<laughs>
เครื่องเสียงอะไรทีนี้
อ่า อำลาพระจากพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณที่ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเพชรใช่บ่ฮะว่าคือบ่ได้เพชร ไปแล้วพี่น้องสบายดี